ฝึกเดาะลูกเทนนิสนะครับ ก็คุณจะต้อง up level ตัวเองนะครับ ถ้าคุณอยู่อะไรกับซ้ำๆซากๆนะครับ ก็คุณก็อยู่ที่เดิมอ่ะ มันก็ได้แค่นั้นนะครับ ผมก็เลย up ตัวเองนะครับ ก็คือมาฝึกเดาะลูกเทนนิสนะครับ ซึ่งผมเคยทำลายสถิติได้ 86 ครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทุบสถิติให้ได้นะครับ 100 ครั้งขึ้นไปนะครับ ส่วนมากจะตกก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับผมกำลังเปลี่ยน mindset นะครับสำหรับคนที่กำลังเดาะบอลอยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่งให้ดูนะครับว่าก็คือลูกเทนนิสมันยังเล็กกว่า ผมยังก็คือเดาะได้มันต้องฝึกนะครับ ไม่มีนะครับอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆ ไม่มีครับลูกบอลมันใหญ่กว่านะครับ ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้การสัมผัสบอลนะครับ ว่าเขาสัมผัสบอลลักษณะการสัมผัสมันมีอยู่ก็คือใช้ปลายเท้าเดาะบอลแล้วก็ใช้กลางเท้ามันมีแล้วแต่เทคนิคความถนัดของแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูนะครับนี่ครับก็คือการเลือกรองเท้าก็มีส่วนนะครับ ก็คือสำหรับลูกเทนนิสนะครับ มันจะเป็นยางกระเด้งกระดอนนะครับ ผมจะเลือกก็คือลักษณะที่ว่าเป็นหนังจิงโจ้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือคิก้ารุ่นหนังจิงโจ้นะครับ เมื่อก็คือมันจะ soft กว่านะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ก็คือการควงลูกเทนนิสให้เด็กมันดูนะครับ ก็ผมเนี่ยครับ สองครั้งผมควงได้กี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับคลิป